พี่ซัน นี่ นี่พี่มาที่นี่ได้ยังไงคะเนี่ย พี่แอบสะกดรอยตามมูนมาเหรอ นี่มันจะเกินไปแล้วนะคะ มูนนี่ คุณพ่อของคุณขอร้องผมให้มาตามสืบว่าทำไมช่วงนี้คุณถึงไม่กลับบ้านนะ ที่แท้ก็เป็นเพราะว่าคุณมานอกใจผมอย่างนั้นเหรอ ผม ผมรู้ว่าผมมันยังไม่ดีพอมูนนี่ แต่ทำไมคุณต้องทำแบบนี้กับผมด้วยอ่ะ นี่คุณเห็นขนาดนี้แล้วยังไม่เข้าใจอีกเหรอคะพี่ซัน มันชัดเจนมากเลยนะ ไม่รู้ว่าตาไปไว้ไหนอะ แค่เนี้ยก็รู้แล้วป่ะว่ามูนไม่ต้องการพี่ซันแล้วอะ ไปเถอะนะคะ ไปในที่ที่พี่มาตั้งแต่แรกอะ ไม่ต้องมาเกาะกระแสการเป็นเซเลบของมูนนี่หรอก มูนนี่ตอนเนี้ยได้คนใหม่แหละ พี่หมดหน้าที่แหละ ไม่ต้องมานั่งเกาะตังของพ่อของมูนนี่แล้วหรอกนะคะ มูนนี่รู้หมดอยู่แล้วล่ะ ว่าคนอย่างพี่น่ะ ถ้าไม่มีมูนนี่ก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่างหรอก <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโมจะพูดแบบชัดๆให้อีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเราเลิกกันนะคะ เป็นไงล่ะ เจ็บไหมล่ะคะ ก็อยากจะมารู้ความจริงด้วยตัวเองมันก็ต้องโดนแบบนี้แล้วนะ ไม่นะมูนี่ นั่น นั่นไม่จริงใช่ไหมอะ สิ่งที่เธอพูดมาบอกพี่สิว่ามันไม่จริงอะ <laughs> มูนนี่ คุณนี่มันโดนหลอกง่ายจริงๆเลยนะ ฮะ นี่ นี่คุณขำอะไรขนาดนั้นกันคะ นี่คุณบ้าไปแล้วอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย พลูโต เลิกแสดงได้แล้วล่ะ ไอ้คุณแซนแหม ทำให้พลูโตต้องมานั่งแสดงอะไรหยีแหวะอย่างนี้ตั้งนานน่ะ โถ ที่รัก ถ้าสมมติคุณไม่ใช่คนขอนะ พลูโตไม่ทำให้หรอกนะคะ เอ๊ะ พี่ พี่พลูโตนี่มัน นี่มันไม่จริงใช่ไหมคะ นี่พวกพี่ลุมแกล้งมูนอย่างนั้นเหรอ พวกคุณโกหกอย่างนั้นเหรอ <laughs> งงแล้วสินะ ใช่ พลูโตน่ะเขาเป็นแฟนของพี่ พี่ไม่ได้มีรสนิยมมาชอบเธออยู่แล้วนะมูนี่ พี่น่ะชอบผู้ชาย แล้วพลูโตก็ชอบผู้ชาย เราไม่ได้มาชอบเธอหรอกนะ ไม่ต้องมาสำคัญตัวหรอก และที่สำคัญเรื่องของเงินน่ะ พี่น่ะมีรวยล้นฟ้าอยู่แล้ว เธอน่ะไม่ยอมหาข้อมูลเลย ใครๆเขาก็รู้กันหมดว่าคนที่ชื่อว่าซันเนี่ย เป็นลูกชายของเครือบริษัทยักษ์ของบริษัทของเธอยังไงล่ะมูนี่ คุณพ่อของเธอเนี่ยมาขอร้องให้ฉันเนี่ยมาช่วยดัดนิสัยลูกสาวอันแสนแก่นของเขาที่ทำให้บริษัทเนี่ยมันมีรายได้ลดลงเนื่องจากพวกการใช้จ่ายของเธอยังไงล่ะ แค่เนี้ยมันยังไม่พอหรอกกับสิ่งที่เธอยังไม่มีแม้แต่สำนึก ว่าตัวเองจะต้องปรับนิสัยยังไงนะมูนนี่ คุณน่ะมันเป็นเด็กนิสัยเสีย ที่เอาเงินของพ่อกับแม่ไปใช้ โดยที่ทำให้ท่านเนี่ยกำไรส่งมาที่พวกเราเนี่ยลดลง เพราะฉะนั้นการที่อยากจะตัด ตัวปัญหาแต่ต้นลม ก็คือการเอาตระกูลของคุณหรือบริษัทของพวกคุณออกไปจากเครือของผมยังไงล่ะ เอาล่ะมูนนี่ หลังจากนี้คงจะใช้ชื่อว่าคุณหนูมูนนี่ไม่ได้แล้วล่ะนะ น่ะ นี่มันอะไรกันพี่ซัน พี่ซันอย่าพึ่ง นี่มันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ อ้า เป็นไปไม่ได้